สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนสุดท้ายเกี่ยวกับ AutoCAD นะฮะก็มันก็ไม่เชิงบทเรียนสุดท้ายเป็นงานสุดท้ายที่ส่งนะฮะ ก็ บทเรียนนี้ก็คือการพล็อตรูปหรือการเตรียมที่จะเอารูปเนี่ยไปปริ้นออกมาเป็นแบบนะฮะ ก็มีขั้นตอนการทำง่ายๆไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายเลยนะงงมากนะฮะผมยังงงเลย ก็ เราไปทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีแบบนะฮะแบบที่แยก layer อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ title block แบบนี้ด้วยนะฮะก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้ฮะแล้วแต่ไม่บังคับอะไรนะไอ้นี่ก็ทำละเอียดเกินนะ ใส่เข้าไปแล้วก็จัดการเรื่องเส้นอะไรให้เรียบร้อยนะโดยการ ไปที่ layer อันนี้จะเห็นว่าพวกเส้นอะไรพวกนี้มันเป็นเส้นที่เท่ากันหมดนะฮะ เราจะต้องทำการ แยกความหนาของเส้นก็อย่างเสาเนี่ยเส้นจะหนาสุดนะฮะ ก็ ใช้ไปที่ line weight เนี่ยนะฮะแถบตรงนี้ แล้ว ก็มาเลือกความหนาเส้นนะเสาจะให้เป็นประมาณ 0.5 นะฮะ แล้วก็ พวก อะไรนะผนังผมใส่แค่ผนังกับประตูหน้าต่างนะฮะให้มันเส้นมันแยกกันสักหน่อยนะฮะเป็น 0.3 นะ โอเคเนี่ย 0.3 ผนังกับประตูหน้าต่างเป็น 0.3 นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กำหนด ความหนาของเส้นได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ มาถึงวิธีขั้นตอนการพล็อตนะฮะ ก็เราจะไปดูกันที่ Layout นะฮะ จะเห็นว่า Layout ก็ มีรูปที่เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่พล็อตใน สภาพแบบนี้นะฮะเราจะไปพล็อต อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็น template ที่ มี Title Block มาให้เราแบบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะฮะ วิธีการพล็อตมี 2-3 รูปแบบนะฮะก็คืออันหนึ่งก็พล็อตจาก template ผมแล้วอีกอันหนึงก็พล็อตจากหน้าโมเดลนะฮะ ผมจะเสนอวิธีการพล็อตแบบ template ก่อนก็คือ คลิกขวาที่ ตรงนี้ฮะโซนพวก Layout 2 อะไรพวกนี้คลิกขวาฮะแล้วก็ From Template นะฮะ มันจะมี template มาให้เราเลือกใช้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะฮะ ก็เลือก มาสักอันนึงของผมจะเลือกอันนี้นะฮะ Architecture Metric นะฮะ มันขนาดกระดาษจะเป็น A1 นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าจะมี ISO 1 ISO A1 เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ISO A1 นี่ก็จะเป็นแบบไอ รุ่นเดียวกับที่เพิ่ง Apple เพิ่งจะปล่อยมาวันนี้ฮะ อันนั้นมัน iOS 7 โอ้ย คนละเรื่องเลย ช่างมัน เอาละก็เราจะได้ Title Block มานะฮะ ก็ทำการปรับ ขนาดของ Title Block ให้มันพอดีกับ หน้ากระดาษก่อนนะ โดยการใช้เครื่องมือ Scale คลิกเลือก Title Block ตัวนี้แล้วก็ Enter นะฮะ อึ๊บ แล้วก็คลิก จุดหนึ่งกด R แล้วก็ เคาะ แล้วก็ ไปเลือกอีกจุดหนึ่ง เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าปรับขนาดให้มันแบบ เข้ากับกรอบแล้วกัน แล้วก็จัดวาง proportion สวยๆนะฮะ โอเค จัดวาง proportion สวยๆนะ จัดดีๆประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนละ ช่างมัน นี่มันเป็นการสอน มันจะส่งภายในเที่ยงคืนนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไม่ทัน เอาเป็นว่าเริ่มเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาภาพมาโดยการพิมพ์คำสั่ง vport นะฮะ แล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาไม่ต้องสนใจฮะ กดโอเคเลยนะฮะ แล้วก็ ลากกรอบสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็ได้แบบมาแล้ว แต่แบบนี้ตารางมันยังมีเส้นกริดอยู่นะฮะ การแก้ไข ก็คือ ไปที่ด้านล่างขวาจะมีคำว่า paper อยู่นะฮะ paper ให้คลิกที่ paper จนมันเปลี่ยนเป็นคำว่า model นะฮะ แล้วจากนั้นก็ ไปปิดกริดซะ ทีนี้เราก็จะ ไม่มีกริดแล้ว แล้วก็สามารถแบบขยายซูมขยาย แบบของตัวเองได้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าสเกลแบบนะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะงงอยู่ทีเดียว เพราะบางคนก็ว่ามันเล็กไป บางคนก็ว่ามันใหญ่ไป บางคนก็ว่ามันพอดี ช่างมัน เอาเป็นว่าวิธีการเข้าสเกลนั่นก็ง่ายๆฮะ กดคำสั่ง Z หรือพิมพ์ซูมไปเลยก็ได้ ซูม Enter หนึ่งครั้ง จากนั้นพิมพ์1,000 1,000แล้วก็ slash ด้วยค่าที่ หารแล้วมันลงตัวก็เช่น ถ้าจะกำหนดเป็น1ต่อ100ก็ เท่ากับว่า 1,000 หารด้วย แสนแสน แล้วก็พิมพ์ xp ต่อท้ายนะฮะ นี่ก็จะเป็น1ต่อ100ของจริง <laughs> ซึ่งมันเล็กมาก เอาเป็นว่า ใช้1ต่อ1ก่อนแล้วกัน1ต่อ1ก็คือ 1,000 หารด้วย 1,000 xp นะฮะ อันนี้จะเป็นขนาด1ต่อ1ซึ่งก็ยังเล็กอยู่ ดังนั้นเราต้องทำให้มันใหญ่กว่า1ต่อ1โดย เป็นคำสั่ง ซูมแล้วก็ 1,000 ทับ จำนวนเลขที่น้อยกว่าเอาสัก75แล้วก็ xp ขนาดผมเนี่ยพอดีนะฮะ มันพอดี ก็เอาอันนี้แหละ แล้วก็ จัด ไปเองก่อนที่จะออกมาเนี่ย ให้มันยังเป็นโมเดลอยู่ฮะ การที่มันเป็นโมเดลก็คือเราสามารถเลื่อนแบบของเราไปทางซ้ายขวาหน้าหลังได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น paper เนี่ย มันจะเลื่อนไปทั้งแผ่น มันจะเลื่อนไปทั้ง plate เลยนะฮะ ก็ จัดโมเดลดีๆ คลิกซูมเข้าไปที่ Title Box นะฮะ เราจะใส่ตัวอักษรใส่ชื่อเราเข้าไปก็ได้ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้ฮะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการ plot นะฮะ การ plot มี สูตรง่ายที่สุดเลยนะ ง่ายที่สุดก็คือ ใช้ชุดคำสั่ง พิมพ์ว่า gurock นะฮะ enter ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ กูหลอกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับ พิมพ์ว่า plot นะ งั้นจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะ เป็นหน้าต่างการ plot นะฮะ เปลี่ยนเป็น Adobe PDF หรือDWG to PDF ก็ได้นะฮะ นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Adobe PDF แล้วก็ตั้งขนาดเป็น A1 ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Landscape นะฮะ จะได้เป็นแนวนอนนะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Layout โอเค แล้วโนนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็น Monochrome นะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ ขนาด สัดส่วนแบบว่า รูปต่อกระดาษนะฮะ มาดูตรงนี้ คือถ้ามัน render เต็มแบบเนี้ยก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันแล้วแต่ถ้ามันมี render แค่ บางส่วนเราก็ต้องมาแก้เลขตรงนี้ฮะ ให้ มากขึ้นหรือน้อยลงเพื่อที่ให้มันแบบ เต็มหน้ากระดาษพอดี แล้วก็มาดูความพึงพอใจก็คือ preview นะการ preview นี่ก็ได้หน้ากระดาษแบบนี้ออกมานะฮะ เตรียมที่จะพิมพ์ สังเกตเห็นไหมว่าน้ำหนักเส้นของเสากับประตูหน้าต่างเนี่ย มันจะ เข้มขึ้นมากกว่าเส้นปกติทั่วไปละเนี่ยซูมเข้าไปเห็นได้ชัดเลยนะฮะมันจะหนาขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ก็ การพอดก็มีเท่านี้นะฮะก็ถ้าเราพึงพอใจแล้วก็กด X ออกมาแล้วก็โอเคแล้วก็เลือกที่ Save นะฮะ วิธีการพอดอีกอันนึงก็พอดจาก หน้างานเลยนะฮะพอดจากหน้างาน ก็คือ เนี่ยฮะพอดจากตรงนี้ฮะ ซึ่งมันจะ ไม่ค่อยเข้าสเกลเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ ใช้คำสั่งซูมฮะซูม พิมพ์1,000อย่างเมื่อกี้ผมรู้แล้วนะฮะว่ามันเป็น75นะฮะ XP นะ มันใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป1,000ต่อ107 150สิ750 750 XP What the fuck? เอาใหม่แล้วกัน ต่อพันเอาเป็น1ต่อ1นะฮะ What the hell is crap เอา ช่างมันเถอะซูมออกมาก่อน อ่ะฮะ 1,000 หารด้วย100 XP อันนี้ก็เป็น1ต่อ100ฮะเอา เล็กลงมาเป็น1ต่อ200นะ ผมยังสับสนนิดหน่อยกับระบบ ซูมแบบนี้นะ โอเคโอเคโอเค เอาเป็นว่า เข้าสเกล ให้ได้ฮะ แล้วก็ จัดการพิมพ์คำสั่ง เหมือนเดิมนะฮะ GUROCK นะฮะ กูดอกนะฮะไม่มีอะไรฮะกูดอกอีกแล้วเอาเป็น plot นะคำสั่ง plot สั่ง plot ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตั้งตรงนี้เป็น A1 เป็น PDF นะ ตรงนี้เป็น A1 นะฮะ ก็ตรงนี้เป็น Windows ฮะ เอ๊ะแก้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็น monochrome ฮะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น Windows ฮะ แล้วก็ลากกรอบรูปที่เราต้องการเลยนะฮะ แบบนี้ เนี่ยจะเห็นนะว่ามัน render ไม่เต็มที่ ก็ เอาใหม่ Windows ใหม่ โอเค ก็มาปรับเลขตรงนี้นะฮะ ปรับเป็น นิ้วหรือเป็นมิลลิเมตรก็ได้ฮะ ในที่นี้ผมจะปรับเป็นนิ้วนะ1 ต่อ 1ก็1 ต่อ 1เนี่ยมันเต็มนะ ก็ไหนลอง1 ต่อ 2 1 ต่อ 2ไม่เต็มนะ เอาเป็น1ต่อ เอา1 ต่อ 1ก่อนนะ มันเต็มแล้วก็ มันจะเขียนเส้นแดงเนี่ยแสดงเขตว่ามันอาจจะมีเลยกระดาษนะ แล้วก็มาพรีวิวดูนะ ซึ่งมันก็เลยกระดาษจริงๆนะ เอาเป็น 1.5 แล้วกัน ยังมีขอบแดงอยู่นะ .4 ล่ะ ไม่ดิ .7 .7 นี่พอไหวฮะ .7 พอไหว เอา ลอง .6 ดู เอามันฟิตพอดีฮะ .6 นี่น่าจะดีนะ ก็หน้าต่างมันบอกว่าสเกลเนี่ย มันไม่มีอยู่ในสากลโลกนะฮะ อย่าไปสนใจฮะ อย่าได้แคร์ฮะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายฮะ อ๋อ ก็เนี่ย เราจะได้หน้าที่ พอดีขึ้นมานะ ก็แต่ว่ามันก็จะไม่เข้าสเกลเท่าไหร่ฮะ อย่างที่มันแจ้งเตือนเมื่อกี้ฮะ สเกลของเรามันไม่มีอยู่ในสากลโลกนะฮะ ก็ อย่าไปได้แคร์ฮะ ส่งได้พอฮะ ก็พิมพ์ใส่ชื่อเอาแล้วกัน ก่อนที่จะพอตออกมานะฮะ จำตัวเลขไว้แล้วก็ จริงๆอะมันต้องพิมพ์ชื่อก่อน พิมพ์ชื่อก่อนเป็น title block ก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาพอตแบบนี้ แล้วจากนั้นก็แค่กดโอเค แล้วก็ หาที่เซฟ โอเค จบ ก็ หวังว่าวิธีพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฮะ มันส่งภายในเที่ยงคืนก็รีบๆไปทำซะนะ ถ้าหากว่า พอตออกมาแล้วแบบเส้นไม่ครบประตูหายหน้าต่างหายนะ ให้ไปเช็คในlayer property นะฮะ โดยการพิมพ์สั่ง layer นะฮะ นะไม่มีอะไรเกิดขึ้น layer แล้วก็มาดูว่า ไอที่ เนี่ยฮะที่มันเป็นรูปเครื่องปริ้นเนี่ยมัน หายไปหรือเปล่า ก็ ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้สั่งปริ้นนะฮะ เราพอตไปก็ยังไงก็ไม่เห็น ดังนั้น ก็ คลิกกลับให้มันมาเป็นรูปแบบเครื่องปริ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ สีเนี่ยถ้าหากว่าเราจะไปตั้งค่าความหนาของเส้นในplot style นะก็ กำหนดสีมันเป็น พวกนี้นะฮะมันจะได้ง่ายต่อการค้นหานะฮะ แล้วก็ อย่าไปล็อก layer นะถ้าไปล็อก layer แล้วเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นเวลาพอตออกมานะโอเค เนื้อหาก็มีเท่านี้นะ คือ การพอตมามันมีปัญหา108ฮะผมเองก็แก้ได้ไม่หมดทุกอันนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรถามยายแก้วนำแสงดีกว่านะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะ มันแก้ไม่ได้อะแก้ไม่เป็น โอเค ก็ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของท่านแล้วกันว่า จะทำได้แค่ไหนโอเควันนี้ก็ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ